สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามทางช่องสาวออนเลขเด็ดด้วยนะคะพี่ๆเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันนะคะสำหรับท่านใดนะคะสนใจนะคะ อยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะ ลงให้แล้วก็เป็นตัวเจาะตัวเน้นนะคะ ในกลุ่มนะคะ ท่านใดอยากได้ตัวเจาะตัวเน้นก็ก็เข้ากลุ่มนะคะพี่ๆเนาะแล้วก็ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ บ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ก็จะเจอบ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ สามารถเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ มีบริการครบครันนะคะสำหรับท่านใดที่ดวงไม่เฮงดวงไม่ปังก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ บ้านแก้วไพฑูรย์ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ให้เด่นนะคะ เด่นที่ศูนย์สี่แปดนะคะ วิ่งรูดศูนย์ ส่วนศูนย์ไม่มานะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ศูนย์เขาไม่มานะคะสี่กับแปดนะคะโอ้โหจับตัววิ่งรูดผิดนะคะ เมื่อวานนี้เนาะศูนย์หนึ่งเม็ดเดียวก็เช่นกันนะคะ ดูสี่แปดเข้ามาคู่กันนะคะ ดูน้องเอสให้อยู่ในตัวเด่น แต่จับคู่ไม่โดนนะคะ เมื่อวานนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องแอดลืมจับคู่สี่แปดนะคะ ดูพลาดได้ยังไงนะคะ พี่ๆปกตินี่ตัวเด่นน้องแอดจะไม่พลาดนะคะ แต่ชุดสามตัวให้แปดศูนย์สี่ไปนะคะ พี่ๆดู เสียดายมากเลยเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าจับถ้าเจาะสี่แปดนี่มาสองรอบเลยนะคะ รอบ วี ไอ พี แปดสี่ รอบปกติสี่แปดนะคะ พี่ๆดู เสียดายนะคะ ที่น้องแอดลืมเจาะสี่กับแปดนะคะ ก็เข้าแค่ตัวเด่นนะคะ เมื่อวานนี้เด่นมาคู่กันนะคะ ก็ท่านใดมีโชคลาภน้องแอดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านใดนำไปรูดไปวิ่งหรือว่าไปเจาะคู่กันนะคะ ของวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้มาในตัวเจาะตัวเน้นก็แล้วกันนะคะ วันนี้ยังเด่นที่แปดกับสี่แล้วก็เก้านะคะ วิ่งรูดที่แปดนะคะ ชุดเน้นนะคะ เน้นไปที่แปดสี่นะคะ วิ่งรูดแปดนะคะ วันนี้น้องแอดยังชอบแปดนะคะ ตามตัวเน้นได้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เน้นหกคู่นะคะ พี่ๆชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ ขอให้มาในตัวเจาะตัวเน้นก็แล้วกันนะคะ วันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกเฮงๆปังๆนะคะ ท่านใดที่มารับชมเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ได้ตัวดีตัวเด็ดยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ก็ฝากไว้ที่บ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามน้องๆดูได้นะคะ ชุดสามตัวนะคะ วันนี้ ก็จะเป็น สี่ แปด เก้า นะคะ วันนี้ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะ ชุดกันนะคะ ท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ